ภารกิจอี่แม่วันนี้ อาบน้ำหื้อหมูกับเช็ดกระจกห้องครัวเจ้า เข้าหน้าร้อนแล้ว เราก็ต้องรีบเช็ดกระจกนะคะ เพราะว่ามันอยู่กับหน้าหนาวมา อยู่กับความมืดมา 5-6 เดือนแล้วเนาะ สมศรีก็จะเก็บของออกก่อน จะเช็ดหน้าต่างในห้องครัวก่อนเจ้า สองบานนี่แหละ ให้มันมัวๆ เพราะว่ามันอยู่กับความหนาวมา 5-6 เดือนแล้ว มันเข้าหน้าร้อนแล้ว แดดออกสว่างไสวแล้ว ถ้าเราไม่เช็ดกระจกแล้วมองไปข้างนอกมันเหมือนกับแบบว่ามันมัวๆ เออ มันไม่สวยน่ะ ก็เลยต้องเช็ดนะคะ บรรยากาศก็เริ่มร้อนละ 12-13 องศาละเจ้า สมศรีชอบใจ๊หนังสือพิมพ์นะคะ เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมไม่จ้างคนเช็ดกระจก จริงๆ แล้วคุณสามีเปิ้นก็จะจ้างนั่นแหละ แต่ว่าสมศรีไม่ให้จ้าง เพราะสมศรีคิดว่าสมศรีทำได้ สมศรีก็ทำมาตลอดเนาะ ค่อยๆ ทำไปวันละนิดวันละหน่อยเจ้า วันละบานสองบาน เดี๋ยวมันก็เสร็จเอง วันนี้เอาห้องครัวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาห้องรับแขก แล้วก็ห้องนอนสองห้อง สองบาน สี่บาน เออ ก็แค่นั้นเอง บ้านหลังน้อยๆ เนาะ ค่อยๆ ทำไปเจ้า จ้างคนมาเช็ดมันไม่ถูกใจเราอะเนาะ เขาก็จะเช็ดแต่ข้างนอก ที่เขามาเช็ดกระจกให้อพาร์ตเมนต์ใช่ไหม เขาก็จะเช็ดแต่ข้างนอกไง เราต้องทำเองดีกว่า อยู่บ้านเฉยๆ เนาะ ความสูงก็กั๋วอยู่นะ แต่ก่อนนี่บ่กล้า เดี๋ยวนี้ชินแล้วเจ้า ค่อยๆ ทำไปทีละเล็กทีละน้อย กั๋วความสูงก็กั๋ว อยู่จั๊น 3 นะเจ้า สมศรีอยู่จั๊น 3 ชอบใจ๊หนังสือพิมพ์ มันสะอาดดี จ้างเขาก็แปงน่ะเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้น เก็บทุกอย่างเข้าตี้เจ้า ล้างทำความสะอาด อุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้า อันนี้เตาอบไร้น้ำมันนะเจ้า ส่วนมากจะใจ๊อันนี้ เตาอบใหญ่ไม่ค่อยใช้ละ อันนี้ไมโครเวฟเจ้า ห้องข้าวห้องครัวเล็กๆ เนาะ อยู่สองคนผัวเมีย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำให้หมูต่อเจ้า โอ้ What you do? อาบน้ำให้หมูเสร็จเรียบร้อย ใช่ไหมหมู Finish shower already. โอ้ you so handsome boy today อะใช่ไหมลูก มันแห้งหรือยังขนอะมันแห้งแล้วนะลูก ในเป่าของแล้วเนี่ย โอ้หอม smell good. โอ้ย waiting for ป๊าป๊าเหรอป๊าป๊า go working. อาบน้ำให้หมูแฮมแล้วเรียบร้อย ภารกิจครึ่งวัน เช็ดกระจกได้ฟังห้องครัว แล้วก็อาบน้ำให้หมู ใช่ไหมหมูพอหลังหมูยังหายแต่มาลูกกินต้องอาบน้ำบ่อยๆนะคะใช่ไหมหมู